สวัสดีครับทุกๆคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chigalo Channel นะฮะโอเคครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เราจะไปที่ไหนกันจ๊ะ
ไปที่ญี่ปุ่นโตเกียวค่ะ
อ่า
ที่เป็นจากบ้านเกิดค่ะใช่ค่ะอาริกาโต
เอ อ อาริกาโตด้วยโอเคทริปนี้น่าจะสนุกสนานนะครับเดี๋ยวยังไงก็ค่อยไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ติดตามพวกเราด้วยนะจ๊ะ รู้สึกยังไงบ้างจ๊ะเดินทางครั้งแรก
เฮ้ยมันตื่นเต้นมากเลยวิแก
เอ้ย
จริงๆก็บินอยู่แล้วทุกวีคป่ะ
เอ้ย รวยไปอีก
พม่าเหรอ
ไปไหนนะวันเนี้ย
ไปลงย่างกุ้งอะไรอย่างงี้ปะ
ลาดพร้าว ย่างกุ้งที่ 71อ่ะ
ไปลงดอนเมืองไปลงดอนเมือง
ย่างกุ้งที่71
สวัสดีครับคุณป้า
ลาดพร้าวอะไรนะ
นี่คุณหนูโบ
<laughs> เอาละครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเรากำลังรอเครื่องบอร์ดนะครับ วันนี้เราเดินทางกับสายการบินซิปแอร์นะฮะสายการบินซิปแอร์นี่จะเป็นสายการบิน low cost ของทาง Japan Airlines นะฮะตอนนี้เวลาประมาณ 4 ทุ่ม 15 4 ทุ่ม 45เครื่องจะออกประมาณ 5 ทุ่ม 10นะฮะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันทริปนี้เราน่าจะวุ่นวายนะน่าจะวุ่นวายน่าดูเลยตื่นเต้นไหมเนี่ยคนเดินทางครั้งแรก ตื่นเต้นไหมจ๊ะ ไป เดี๋ยวค่อยไปดูกันเด้อ หนุกหนานจ้าไป ตอนนี้เราอยู่กันบนเครื่องแล้วจ้าเตรียมออกแล้วเด้อ แล้วก็วันนี้นะฮะพิเศษสุดเราจะได้นั่งกันอยู่ตรงที่ Emergency Exit นะฮะหรือเป็นทางออกฉุกเฉิน ก็เดี๋ยวจะเป็นคนที่คอย assist ลูกเรือนะเวลาเกิดเหตุอะไรพวกนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยนี่ตรงนี้ มันก็จะกว้างๆหน่อยนะฮะมีที่ยืดขาสบายเลย ไปเตรียมนอนของจริงและของแท้และเดินทางกันดีกว่า ไปครับ ทุกคนจ้าเราถึงญี่ปุ่นกันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้กำลังจะออกจากสนามบินนะครับไปเอากระเป๋าก่อนเด้อเพิ่งลงจากเครื่องเลยหลับสบายทั้งคืนเลย ไป หลับสบาย <laughs> เฮ้ยเอาดิเอาดิจะล้มแล้วจะล้มแล้ว
ได้เก็บปะ
เก็บ
เห็นปะ
เก็บ หลับสบายไหม
สบาย
เออ ครั้งที่สองของคุณเป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อย ก็เมื่อยอ่ะ ไม่ก็เหมือนบ้านตัวเองอะค่ะ ที่ไหน ที่นี่
ให้ไม่เอา
อิราชัยมาเซ
มีตู้กดอะ เอาละครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กันด้านนอกเรียบร้อย ถือว่าการมาญี่ปุ่นครั้งนี้เป็นแบบ Official แล้วนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันเด้อสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะฮะ ว่าจะไปไหนวันนี้ทั้งวันนะ ยาวๆ นอนเต็มอิ่มแล้ว พร้อมลุยไป โอ้โห ชุด fitting ชุด by คุณเชอ โอ้โห นี่หาวซะแล้ว เฮ้ย เปลี่ยนชุดวันนี้หือ
อันที่เป็นแม่บ้านญี่ปุ่น
เปลี่ยนชุดเหรอ โอ้โห ยังทัวร์จีนเหมือนเดิม
ทัวร์จีนเหมือนเดิม ตื่นมาก็สดใสเหมือนเดิม
อุ้ย อันนี้ก็เปลี่ยนชุดนี่
นี่เป็นการแก้วค่ะ เป็นการแก้ว
แล้วชบากล้วยอ่ะ
อุ้ยดูไงพี่แวว พี่แววหันหลังพี่แววเร็ว
กรุบกริบ
ไอโบเป็นพี่แววกับฉัน
แล้วพาเด็กมา
วันนี้ทำงาน
เอาแต่นี่พาเป็นคนแก่มาด้วยอ่ะ
คนจีนฮะ
มัน
หรือว่าถุงพลาสติก
ถุงพลาสติก
เอาละของกิน มื้อแรก
ปิดคลิป
แล้วอย่าพึ่งดิ
จบแค่นี้แหละค่ะคลิปนี้
อันนี้เปิดอ่ะพี่ปิดแล้ว
อ่ะปิดปิดปิดอ่ะเปิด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 อุ้ยสกปรก
ขอดูดิ
อู้สกปรก
อะไรแล้วโมอีนี่บ้าหรือเปล่าแล้วก็มานอนต่ออย่างเงี้ย
ประโยชน์ผู้ชายนะฮะ
I like to eat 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 eat
เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรกัน
ร้องเพลงต้องมาญี่ปุ่นนะคะเราต้องร้องเพลงให้เข้ากับ อีนะเนอีตะเนมีเดี๋ยวพี่มิกรอถ่ายนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยฟางมันก็จะกระโดดลงน้ำแล้วก็แปลงร่าง
เหี้ยเกิน
ไม่ใช่เป็นนางเงือกแต่ว่าเป็นตัวเหี้ย
เราที่ตกน้ำเลย
เหี้ยเกินแก
ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่
ผมมึงยาวค่ะเอสแต่มันพัน
ไหนฮะ
ประเทศไทย
ประเทศตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่สุราษฎร์ธานีค่ะ
สุราตานีนะ
สุราษฎร์ธานี
พาองค์หญิงทิตวีนมากลับสู่รังนะคะ
เอ้าฉันอยู่ว่าอยู่นคร
ตรงนี้นะคะเป็น คนงานในบ้านของคุณหนูทิตวีนที่เขาปลูกสวนปาล์มอยู่นะคะ
สรุปก็คือไม่ได้ใช่ไหมว่าเราอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะเพราะจำไม่ได้
ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ทะเลสาบอาชินะครับทะเลสาบอาชิเป็นทะเลสาบเก่าแก่เนาะเขาบอกว่าจะเป็นทะเลสาบที่แต่ก่อนจะมีโจรสลัด มา อ่ะดังนั้นวันนี้เราก็จะล่องเรือโจรสลัดกันแน่เห็นไหมตามรอยวันพีซ ฉันจะเป็นโจรสลัดให้ได้เลยนะฮะตามลูฟี่นะมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะน่าสนุกขนาดไหนนะครับกับทะเลสาบอาชิ ลุย อะไรอะ
เฮโอเฮโอ
คือเด
นั่งไหม
เวิงบี
จะเป็นงาช้างจงตาหลักให้ได้เลย
จะผลักตกน้ำให้ได้เลยไอ้พวกเด็กเป้ง ครับทุกคนครับและตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ศาลเจ้าฮาโกเน่นะฮะเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ของที่ฮาโกเน่เนี่ยนะฮะ <laughs> แต่ว่าใดๆก็คือตรงนี้จะมีจุดถ่ายรูปที่เป็น ซุ้มศาลเจ้าเขาเนาะที่เป็นศาลเจ้าของ ญี่ปุ่นนะ ซึ่งสวยงามมากเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันตรงนี้กันนะ เอาละครับทุกๆคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนอะไข่ดำ Black Egg ไอ้บ้าเอ้ย โอบาคุดานิ โอบาคุดานิ Mountain จะเป็นไข่ดำแล้วเขาบอกว่าไข่ดำเนี่ยมันจะมีถ้ากินเข้าไปอายุจะยืนประมาณ7ปี อ่ะแล้วตอนนี้มากินข้าวนะฮะอยู่ที่ร้านแถวๆนี้แหละ น่ากินมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูว่าอาหารแต่ละคนเขาสั่งอะไรกันนะฮะ อันนี้สั่งอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ยากิ เหมือนอะไรนะ
อันนี้สั่งอะไรอ่ะหนูฟัง
ที่ไทยอ่ะ ที่ไทยอ่ะ
ฮาจิบัง เฮ้ยโซบะเย็นวะเนี่ย สวัสดีครับทุกๆคนครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะฮะหลังจากเที่ยวหลับมานะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
เอาเลต
ชื่อ
เอาเลตชื่อโกฮังทาเบตะ
โกเต็ม โอ้ ไม่มีประโยชน์เราอยู่กันที่โกเต็ม
ก็เทมบ้าไงก็เทมบ้าไง
โกเต็มบะ Premium Outlet นะฮะ เป็นที่สุดท้ายของวันนี้มั้งที่เขาจะพามานะน่าจะมาช้อปปิ้งนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้างเขาบอกว่าที่นี่จะเป็น ช้อปปิ้ง outlet ที่วิวสวยที่สุดในญี่ปุ่น
อะไรก็ได้ที่ไม่ต้องขึ้นดอยนะฟางเนาะไม่ไหวแล้วเนาะ
นะ เออ
ฉันชอบอะไรแบบนี้มากกว่านะ
ขึ้นดอยขึ้นดอยขึ้นดอยไม่ไหวแล้ว
คือแบบเมื่อก่อนชอบอยู่ในเมื่อก่อนชอบอยู่ในป่าตอนนี้ชอบอยู่ในเมืองค่ะ
ชอบความสบาย
คืออยู่ในป่าได้นะแต่ไม่ต้องลงเขาขึ้นเขา
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะ เอาละครับทุกคนครับ เมื่อกี้เราเดินกันอยู่กันที่โซน West นี่ตรงนู้นเห็นภูเขาไฟฟูจิ ถ้าอยู่ตรงเนี้ย ตอนนี้เราเดินมาอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่ง East ก็จะมีนี่เลยที่เจอมาปั๊บต้อนรับเราเป็น Adidas นะไม่ใช่เป็น Nike นะฮะ แล้วเขาบอกมี Adidas อยู่ข้างหลังด้วยเยอะแยะไปหมด ตอนนี้จะเป็นโซนแนวพวก sportswear นะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวจะมาเดินดูว่าจะมีอะไรบ้าง เข้าไปดูกันดีกว่า ตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เรา เข้าได้ ไปดู ไปดู เอาละครับ หลังจากที่พวกเราเดินกันอย่างเป็นเวลายาวนาน
ได้มาแล้วนี้
นะ ได้อะไรบ้างอ่ะ อันนี้ได้อะไรบ้าง
เป็นกระป๋อง
ได้กระป๋อง
อะไรของอะไร
ของโคแมน
นี่ได้อะไร
ไม่รู้จัก
ไปหย่อนเน็ตไม่รู้จักโคแมน ทุบนะอ้วน
ของผัว
ของผัว น่ารัก คนไทยอินผัว อุ้ยดูนี่ นี่คนรวยๆคนรวยๆ คนรวยๆ ได้อะไร
ได้รองเท้ามาหนึ่งคู่
เฮีย ช้อปปิ้งกันไป ไป เราไปเถอะ
ก็ได้
ไปเถอะ เขาโทรมาเร่งแล้ว ไปดีกว่า ตอนนี้นะฮะ เป็นเวลาที่ทุกคนนัดกันประมาณ 5:30 นะฮะ เจอกัน ตอนนี้ประมาณ 5:40 นะครับผม <laughs> ไป เรารีบไปกันดีกว่า เดี๋ยวเขาจะกินหัวเรานะฮะ ไป ลุย อ๋อครับทุกคนครับ เมื่อกี้หลังจากที่กลับจากช้อปปิ้งกันนะฮะ หิวข้าวมากๆครับทุกคน หิวข้าวกันที่สุดแล้ว แล้วก็ เลยคุยกันว่าเราจะมากินที่ไหนกัน สรุปได้ร้านนี้ ร้านอะไรไม่รู้ แต่มันเป็นปิ้งย่าง อ่ะ มันเป็นปิ้งย่างนะ ปิ้งย่าง บุฟเฟ่มั้งไม่แน่ใจว่ายังไง เดี๋ยวค่อยไปลองกินดูนะฮะ วันมื้อนี้น่าจะหนัก น่าจะหนักตามที่คนเขาหิวกันเนาะ เดี๋ยวไปดูว่าข้างในเขาเป็นยังไงนะ ไป เรารีบเข้าไปดูกัน
ที่ของเรา